ดูดวงชาวราศีมีน ชาวราศีมีนรวยเงินล้านก้อนใหญ่เข้ามาจัดเต็มปี 2567 ถูกรางวัลใหญ่ รวยเลยรวย โชคลาภเงินทองบารมีวาสนา จะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงิน ไม่ต้องรอรวยต่อไป เพราะว่าโชคชะตาท่านถูกบีบบังคับให้รวย ซ้ายสามดาบขวาสามดาบมุ่งตรงไปข้างหน้ารวยเป็นเศรษฐี ก็คนมันจะรวยจะให้ทำยังไงล่ะ โชคลาภเงินทองบารมีวาสนาเข้ามาจะเต็มเตรียมเฮลั่นบ้าน จะได้จัดแจงตามแบบแผนประเพณี ถ้วยทองบ่งบอกถึงอำนาจบารมีวาสนาครับ ถ้าตกตำแหน่งถ้วยทองครับเปิดป้ายย้ำดวงชะตาโชคชะตาท่านต้องปกปิดซ่อนเร้นอย่าพูดเยอะครับ การที่ท่านจะมีโชคลาภเงินทองบารมีวาสนา ท่านอย่าพูดเยอะ แล้วท่านก็งอแงว่าทำไมไม่มาสักที เพราะว่าสิ่งเหล่านี้มันต้องปกปิดซ่อนเร้น ซ่อนเร้นเร้นลับ ปกปิดเร้นลับใครบางคนเพศตรงข้ามจะนำพาซึ่งโชคลาภเงินทองปีนี้ ท่านจะได้ค้นพบต้องมีความรู้สึกในมนต์เสน่ห์ หันขวาไปทางทิศตะวันออก เดินไป19หลับตาครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10หยิบขึ้นมา ฉลากกินแบ่งรัฐบาล จะได้มีโชคมีลาภรวยกับเขานะครับชาวราศีมีนมีเกณฑ์นะครับจะบอกว่าทุกคน นะครับชาวราศีมีนได้ไหมก็ได้นะครับก็มีเกณฑ์ในดวงชะตาถ้าเปิดไพ่ขึ้นมาก็แปลว่าใช่ นะผมโชคชะตาการจัดแจงตามแบบแผนประเพณีการตัดสินใจอย่างเด็ดขาดการยืนหยัดมุ่งมั่นเอาจริงเอาจังจะเกิดขึ้นในโชคชะตาของท่าน เพราะฉะนั้นท่านจะทำอะไรท่านต้องยืนหยัดด้วยตัวท่านเอง ครับอย่าไปขอร้องนะผม อย่าไปดิ้นรนอะไรมากมายนะผมถ้าเขาจะให้เขาให้อยู่แล้วถ้าไม่ให้ก็คือไม่ให้เพราะฉะนั้นยืนหยัดด้วยตัวท่านเองดีกว่า อัศวินขี่ม้าถือดาบประหัตประหารศัตรูหมู่มารแก้ไขในดวงชะตาอำนาจบารมีวาสนา จิตใจที่อ่อนโยนนะผมของท่านจะได้ปรับปรุงแก้ไข พัฒนาจะได้แปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดดเงินทองไหลมาเทมาประสบความสำเร็จ จะร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทองจิตใจที่ห้าวหาญในปี 2567 นะครับกล้าได้กล้าเสียกล้าที่จะเปลี่ยนแปลงกล้าที่จะพัฒนา ดวงชะตาสุขสมสมหวังดังใจหมายในโชคชะตาท่านจะได้พบกับเนื้อคู่ที่แท้จริง ครับรวยด้วยหล่อด้วยสวยด้วยโดดเด่นในอำนาจบารมีวาสนา นกน้อยจะนำข่าวดีมาสู่ตัวท่าน นะครับผมจะมีข่าวดีข่าววิวาข่าวมงคลข่าวนะครับผมเอาฤกษ์เอาชัย นะครับผมจัดแจงตามแบบแผนประเพณีได้รับทรัพย์รวยโชค ได้มีโชคลาภเงินทองได้ตัดสินใจอย่างเด็ดขาดดาบสองไขว้เกิดขึ้นในโชคชะตา โชคชะตาของท่านจะได้ปฏิปดอยการริเริ่มต้นเป็นไปได้ด้วยดีสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะปกปักคุ้มครองรักษาหนุนนำโชคชะตาแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดด ทุกสิ่งทุกอย่างที่เข้ามาจัดเต็มในดวงชะตาตกตำแหน่งพระราชาแห่งถ้วย ท่านจะได้รื่นเริงสังสรรค์นะครับผมเจรจาพาทีก็มีความสุข นะครับผมมีดปักเต็มหลังก็เป็นเรื่องเก่าๆ ช่างมัน นะครับเรื่องเก่าก็คือเรื่องเก่า อย่าไปสนใจ ผ่านไปแล้ว นะครับวงล้อแห่งวัฏจักรเกิดขึ้นในโชคชะตาใครบางคนนำพาซึ่งโชคลาภณบัดนี้ต้องเปลี่ยนแปลงพัฒนาแปรเปลี่ยนผันไปเพราะว่าท่านตกตำแหน่งเป็นผู้ให้ นะครับผมบุญกุศลวาสนาเข้ามาจัดเต็มนะครับผมเตรียมตัวรับทรัพย์โดยโชค จัดแจงตามแบบแผนประเพณีจะร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทอง นะครับผมสิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้ามาปกปักคุ้มครองรักษานะครับผมถึงเวลาข่าวบุญกุศลวาสนา นะครับผมเจริญรุ่งเรืองรวยรวยรวย ต่อแต่นี้ไปการยืนหยัดต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบารมีวาสนาจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่านชะตาชีวิตท่านจะพบกับคนใช้เล่ห์กลเล่ห์เหลี่ยมเพทุบาย นะผมจัดแจงจัดเต็มนะผมปีนี้เอาให้เต็มเอาให้มีอำนาจ นะผมวงล้อแห่งวัฏจักรเอาให้สุขสมสมหวังตั้งใจหมายใช้เล่ห์เหลี่ยมเล่ห์กลเล่ห์เพทุบาย นะผมจิตใจที่อ่อนโยนของท่านจะแพ้ นะครับแพ้ความอ่อนโยน นะคนนี้อ่อนโยนน่ารักนะอ่อนโยน นะแพ้เขาเลย นะแพ้เขาทุกสิ่งทุกอย่างนะเพราะฉะนั้นนะผมตกตำแหน่งเศรษฐี ท่านก็ควรที่จะอยู่ของท่านแบบเงียบๆณเวลานี้อย่าเพิ่งรีบร้อน นะผมแต่ต้องตัดสินใจอย่างเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวห้าวหาญเอาจริงเอาจัง ชิงไหวชิงพริบใช้เล่ห์เหลี่ยมเล่ห์กลเล่ห์เพทุบายนะผมยืนหยัดต่อสู้กับปัญหาต่างๆนะผมทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นในโชคชะตาท่านควรที่จะต้อง นะครับผมอดทนอดกลั้นเพราะแบกภาระแทบจะทนไม่ไหวแล้วต้องเลี้ยงดูผู้คนเยอะแยะมากมายทั้งคนในครอบครัว นะครับผมจะได้เริ่มต้นประดิษฐ์ประดอยในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงิน มุ่งตรงไปข้างหน้าประหัตประหารเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวอาหารเอาจริงเอาจังประสบความสำเร็จ นะครับผมทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นในโชคชะตา ได้ปรับแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดด มีดดาบล้อมรอบปิดหูปิดตานะครับผมในหัวคิดแต่เรื่องเงินในมือจับเงินไว้ นะครับผมความสับสนงงงวยนะครับในโชคชะตา และถึงเวลากาบุญกุศลวาสนา จะทนมันจะถูกรางวัลมันจะเกิดความคล่องตัว นะครับผม9 งวดติดนะครับผมรวยรวยรวยนะครับคนมันจะเฮงสักอย่างอะแต่สำหรับทุกคนไหมมันไม่แน่นอนอย่าดูถูกตัวเองว่าข้าพเจ้าจะไม่มีโชคลาภ ข้าพเจ้าจะไม่มีเงินทองข้าพเจ้าไม่มีอะไรดีกับเขาเลยยังไง ผมถ้าท่านมีดีท่านจะกลัวอะไรล่ะ ผมในเมื่อในโชคชะตาท่านจะเกิดตกตำแหน่งเดอะฟูลมีคนคอยประจบประแจงคอยเลียแข้งเลียขาคอยเอาอกเอาใจ ผมเมื่อถึงเวลาท่านจะต้องปรับปรุงแก้ไขในดวงชะตาดวงชะตาจะเปิดรุ่งโรจน์สำเร็จ สุขสมสมหวังดังใจหมาย จะรวยรวยรวยต่อแต่นี้ไปนะครับรวยรวยรวยนะผมเพราะฉะนั้นสิ่งที่ดีสิ่งที่เข้ามาในโชคชะตาของท่านท่านควรที่จะต้องรู้ด้วยตัวท่านเองก็คือดูดวงให้ตัวเอง นะเป็นหมอดูให้ตัวเองนะผมก็มีเหตุการณ์อะไรขึ้นเราจะได้รู้ ได้ปรับปรุงได้แก้ไขได้พัฒนาได้ต่อสู้มุ่งมั่นเอาจริงเอาจัง ยืนหยัดต่อสู้นะครับผมจัดแจงตามแบบแผนประเพณีดวงชะตารับทรัพย์ นะครับผมมุ่งมั่นเอาจริงเอาจังรับทรัพย์ นะครับผมสิ่งต่างๆจะเข้ามาเกิดขึ้นในดวงชะตาของท่าน นะครับผมดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายเปลี่ยนแปลงพัฒนาอย่างก้าวกระโดดขอให้ท่านเจริญรุ่งเรืองรวยรวยรวยต่อแต่นี้ไปครับสิ่งดีๆจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่านแล้วนะครับถูกใจคลิปนี้อย่าลืมกด Super Thanks นะครับสนับสนุนทางช่องได้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อรอรับชมคลิปใหม่ๆนะครับ สิ่งดีๆกำลังจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่านนะครับ สวัสดีครับ